ดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาย่างปลาหมอกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไฟก่อน คุณแม่ติดเตาถ่านค่ะ นี่เลยค่ะปลาหมอตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆปลาหมอยักษ์นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราได้กินข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวย่างปลาหมอก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะทำน้ำปลาค่ะบีบมะนาวนะคะ อืม ตัวใหญ่มากๆโอ้ย โอ้ย โอ้ ตัวใหญ่มากเลยค่ะโอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นบีบไว้ก่อน ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ เอาฉู่ฉี่สามตัวย่างสามตัวค่ะเพื่อนๆ อุ๊ยอุ๊ย ไฟก็แรงด้วยอืม โอ้ยโอ้ยจะหลุด ว้ายเดี๋ยวเอาที่คีบมาก่อนร้อน ไฟก็แรงค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ เอาจานมาค่ะ โอ้ยมันใหญ่จริงๆ แต่ว่ามันไฟมันแรงเนี่ยสิเพื่อนๆ มันจะไหม้ไหมเนี่ย เอาทีละตัว ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ เพื่อนๆเข้ามาชมขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันจ้ะ โอ้ยมันจะไหม้ก่อนไหมล่ะเพื่อนๆ ไฟคุณแม่ก็แรง เอาท้องลงมั่ง นั่น เอาท้องลงค่ะ มันจะได้สุกนะคะเพื่อนๆ ย่างแถวต้นไม้ค่ะ ต้นไม้จะร้อนหรือเปล่าเนี่ย ต้นไม้มงคลแม่จะร้อนฟันไฟไหมเนี่ย ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ อุ้ยไฟแรง เอาตัวนี้ลงมั่ง เอาท้องลงท้องจะได้สุกค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ลง ไฟแรงเกินแม่ใส่ถ่านเยอะเกิน แต่ย่างให้ดำก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตัวมันใหญ่ใช่ป่ะ เราก็จะได้ให้เขาสุกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีค่ะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ สุกแล้วค่ะ สามตัว คุณแม่ย่างปลาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปทำน้ำปลาลอยค่ะ หลุดลุย เดี๋ยวสามตัว สามตัวนี้เอาฉู่ฉี่ค่ะ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ โอ้ยร้อน ร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตาล่วง ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ โอ้ตัวนี้สวยเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ โอ้พี่ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราเอาหม้อขึ้นตั้งค่ะ คุณแม่จะอุ่นหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ เอาหน่อไม้ออกจากตู้เย็นมาอุ่นค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ อาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะผัดกะเพรากุ้งค่ะ แล้วก็จะมีปลาย่างค่ะ โอ้ปลาหมอยักษ์ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราแกะหนังออกนะคะ เดี๋ยวเราลอกหนังนะคะ มันก็จะไม่ดำค่ะเพื่อนๆ ทำน้ำปลาลอยมาค่ะ บีบมะนาวใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ อืม ตัวใหญ่มากๆ เราก็จะเอาหนังออกแบบนี้เลยค่ะ โอ้ยเนื้อน่ากินมากเลยค่ะ แล้วกินหนังตรงนี้ด้วย โอ้ยเนื้อเยอะค่ะเพื่อนๆ เนื้อปลาหมอค่ะ คุณแม่กินเผ็ดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยทำน้ำปลาค่ะ คุณแม่ปวดท้องนะคะ มากินด้วยกันค่ะ อืม หอม หอมมากๆเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่จะเก็บก้างง่ายค่ะเพื่อนๆ หนัง หนังก็น่ากินค่ะ แต่หนังต้องย่างให้กรอบหน่อยนึง อร่อยมากๆ มากินด้วยกันค่ะ อืม ผัดกะเพราให้ลูกค่ะ ผัดกะเพราให้ลูกนะคะคุณแม่กินปลาหมอค่ะวันนี้ ปลาหมอยักษ์ตัวใหญ่สุดๆ อืมอร่อย อืมมาลูกมา
ปังปัง
มาเร็ว
อะไรคะปังปัง
มาเร็ว
อะไรนี่
ไม่รู้มันต้องแดกเอาออกมา
อ๋อ
ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ
ฟังเดินเข้าไปข้างในสิ
เอเอา
ฟังเดินเข้าไปข้างใน
ผัดกะเพราให้กินน้องแจ็คไม่ตื่นเหรอ โอ้ยมาแบ่งให้ลูกกินปลาย่างมึงรู้เลย
โอ้ยตื่นมาถ้ามันจะกินมันก็กิน
ปลาตัวใหญ่ ให้มันกินผัดกะเพราล่ะแม่กินเผ็ดไม่ได้นะตักให้เขากิน
โอ้ย เข้าไป น้องปังเข้าไป ปังเข้าไปก่อนนะ
ผัดให้เรากินนั่นแหละให้เราหยุดอืม
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย
อืม
เจ็บยาว
อืม
กินยังอะเราอะ กินยัง
อืม
ยังยังไม่กินหรอ นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยอุ้มทำอะไร อุ้มทำอะไร อืมอุ้มทำอะไรวะ
ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะขออนุญาตทานก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย